นี่เลยครับ อีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนรักสุขภาพ ที่มีสารสกัดจากต้นอ่อนบรอกโคลีที่อุดมไปด้วยประโยชน์มากกว่าบรอกโคลีตัวเต็มวัยกว่าร้อยเท่า จากสถิติโรคร้ายที่ฆ่าชีวิตคนไทยมากที่สุดอันดับหนึ่งคือโรคมะเร็ง ถึงแม้ปัจจุบันจะมีนวัตกรรมและวิทยาการทางการแพทย์ที่ก้าวหน้าอย่างไร โรคมะเร็งก็ไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ อย่างไรก็ตามก็ไม่ควรประมาท เพราะอย่างน้อยการป้องกันย่อมดีกว่าการรักษาในภายหลัง จากผลการวิจัยหลายสถาบันได้บอกไว้ว่า มีผักอยู่ชนิดหนึ่งที่มีสารต้านอนุมูลอิสระ สามารถออกฤทธิ์ต้านการเกิดมะเร็งได้ นั่นก็คือต้นอ่อนบรอกโคลีซึ่งอุดมไปด้วยสารสำคัญที่เป็นประโยชน์มากกว่าบรอกโคลีโตเต็มวัยถึงกว่าร้อยเท่า และยังมีสารซัลโฟลาเฟน ซึ่งจะช่วยสร้างภูมิคุ้มกัน ลดการสร้างสารต้านอนุมูลอิสระ ขับสารพิษออกจากร่างกาย ลดการเสื่อมของเซลล์ และยับยั้งการสร้างเซลล์มะเร็ง นี่เลยครับ อีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนรักสุขภาพ ที่มีสารสกัดจากต้นอ่อนบรอกโคลีที่อุดมไปด้วยประโยชน์มากกว่าบรอกโคลีตัวเต็มวัยกว่าร้อยเท่า และช่วยลดอัตราการเกิดของเซลล์มะเร็งในร่างกายได้ เมื่อทานประจำและสม่ำเสมอ ผมขอแนะนำเลยครับ